สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เป็นการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในวันที่ 1 กันยายนนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ค่ะ ซึ่งในแต่ละวันนะคะ เรานะคะสร้างขยะเป็นจำนวนมากเลย ซึ่งขยะก็มาจากสิ่งของที่เราใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นหลอดดูดพลาสติก ถุงขนม ถุงพลาสติก ขวดน้ำ ไม้ไอศครีม หนังสือพิมพ์ ซึ่งสิ่งของเหล่านี้นะคะ เมื่อเราใช้ประโยชน์แล้ว ก็จะถูกทิ้งกลายเป็นขยะนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ทราบไปแล้วว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่นะคะ และประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ ก่อนอื่นเลยคุณครูอยากจะทราบว่านักเรียนพอจะทราบไหมคะว่า วัสดุอะไรบ้างที่เหลือใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน วันนี้คุณครูมีตัวอย่างให้ ซึ่งในแต่ละบ้านหรือในแต่ละครอบครัวนะคะ ก็จะมีวัสดุต่างๆมีความแตกต่างกันนะเนาะค่ะสำหรับสิ่งที่คุณครูยกตัวอย่างมาก็คือ เป็นตัวอย่างวัสดุเหลือใช้ในชีวิตประจำวันของคุณครูนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือถุงขนม กระป๋องนม ถุงพลาสติก หลอดดูดพลาสติก ซึ่งในชีวิตประจำวันนักเรียนอาจจะเห็นว่ามีวัสดุเหลือใช้ต่างๆที่มากกว่านี้ถูกต้องไหมคะ ก็จะไม่ว่าจะเป็นยางรัด อาจจะเป็นขวดน้ำพลาสติก ขวดนม กระป๋องนม หรือแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์นะคะ ก็ซึ่งจะมีหลากหลายมากๆเลย นักเรียนคะต่อไป คุณครูอยากจะถามนักเรียนว่า วัสดุที่อยู่รอบตัวเราที่ใช้แล้วสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้ง นักเรียนคิดว่าเราสามารถนำวัสดุที่เราใช้แล้ว สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกครั้งหรือไม่อย่างไรคะ คิดคำตอบนะ ค่ะนักเรียนการนำวัสดุมาทำเป็นวัตถุในการใช้งานนะคะ ก็เวลาเราทำเนาะเราก็จะเอาวัสดุที่เหลือใช้ต่างๆเนี่ยมาทำเป็นสิ่งของต่างๆนะคะ ตามวัตถุประสงค์ของเราที่เราจะใช้งาน แล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับสมบัติของวัสดุด้วย ซึ่งวัสดุที่ใช้แล้วก็อาจนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ 3 ซึ่งกิจกรรมตรงนี้นะคะ คุณครูจะไม่ได้ให้เป็นการบ้านนะ เดี๋ยวเราจะดูและทำไปพร้อมกันนะคะ ซึ่งกิจกรรมที่ 3 เป็นการนำวัสดุที่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่ และประโยชน์ของการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่ วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีแค่ 2 อย่างก็คือดินสอ 1 แท่ง และสมุดจดบันทึกอีก 1 เล่มค่ะ หรือนักเรียนอาจจะหาเป็นเศษกระดาษมาจดก็ได้นะคะ ไม่ต้องเขียนลงในสมุดนะ ไม่ใช่ชิ้นงานที่เราจะต้องทำนะคะ วิธีทำนะคะในการทำกิจกรรมนี้ก็จะให้นักเรียนนะคะสำรวจสิ่งของเหลือใช้จากการใช้สอยในกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนสำรวจมาแล้วก็เขียนลงไปคนละ 5 ชนิดค่ะ พร้อมกับระบุนะคะว่าวัสดุที่เหลือใช้ของเราเนี่ย ทำมาจากวัสดุชนิดใด หรือใช้วัสดุชนิดใดทำนะคะ สุดท้ายก็คือให้เสนอแนวทางการนำกลับมาใช้ประโยชน์อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเลย ภาพนี้นะคะเป็นภาพของตารางบันทึกผลการ ทำกิจกรรมเนาะก็คือเป็นตารางผลการสำรวจสิ่งของเครื่องใช้นะคะ วัสดุที่ใช้ทำและแนวทางกลับมาใช้ประโยชน์ ซึ่งคุณครูยกตัวอย่างไว้ 3 ข้อนะคะ ก็คือ 3 ตัวอย่าง สิ่งแรกเลยก็คือผ้าเช็ดหน้า วัสดุที่ใช้ทำก็คือผ้า แล้วก็ ผ้าเช็ดหน้าตรงนี้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ก็คือใช้มาทำเป็นผ้าขี้ริ้วนั่นเองค่ะ ส่วนตัวอย่างที่2นะคะก็คือถุงพลาสติกค่ะ ถุงพลาสติกแน่นอนเลยว่าต้องทำมาจากพลาสติกค่ะ แล้วก็ถุงพลาสติกตรงนี้นะคะ ยังสามารถ นำมาใช้ให้เป็นถุงขยะหรือสามารถเก็บไว้ ใส่ของได้นะคะค่ะ ส่วนตัวอย่างที่ 3 จะเป็นกระป๋องน้ำอัดลมค่ะ วัสดุที่ใช้ทำนะคะก็คือโลหะนั่นเองค่ะ และกระป๋องน้ำอัดลมนะคะ ก็ยังสามารถนำมาทำเป็นถังขยะขนาดเล็ก เพื่อใส่เศษขยะจากการเหลาสีไม้นั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะมีความคิดเห็นแตกต่าง โดยบางคน อาจจะ อย่างผ้าเช็ดหน้าคุณครูนำมาทำเป็นผ้าขี้ริ้ว แต่บางคนอาจจะเอาไปใช้เย็บเป็น เขาเรียกว่าเย็บเป็นตุ๊กตาก็ได้ หรือว่าอาจจะเอาไปเป็นประดิษฐ์เป็นของเล่นขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรนะคะ ส่วนถุงพลาสติกถ้า อย่างเช่นคุณครูนำมาเป็นถุงขยะอย่างนี้ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเอาไปทำเป็นชุดรีไซเคิลก็ได้ในวันวิทยาศาสตร์แบบนั้นนะคะ ค่ะนักเรียนซึ่งประโยชน์ของเขาก็ ในทุกๆวัสดุที่เราไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์นะคะ ให้นักเรียนจำไว้เลยว่าเขาจะมีประโยชน์เมื่อเราได้ เขาเรียกว่าเป็นการนำ มาใช้ประโยชน์อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง คุณครูบอกแล้วว่า ในการนำกลับมาใช้ขึ้นอยู่กับเราและคุณสมบัติของสิ่งของต่างๆด้วยนะคะ สรุปผลการทดลองก็คือสิ่งของเหลือใช้จากการใช้สอยนะคะ สามารถ สิ่งของเหลือใช้จากการใช้สอยนะคะทำมาจากวัสดุที่มีความต่างชนิดกัน วัสดุต่างๆเหล่านี้ก็สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อีกครั้งได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ เราเรียนกันเกี่ยวกับการนำวัสดุกลับมาใช้ใหม่นะคะ แน่นอนเลย เราต้องได้ยินสองคำนี้ก็คือการรีไซเคิลหรือมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการรีไซเคิลกับการ reuse นะคะ ก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเอง สองคำนี้นะคะก็ จะมีความแตกต่างกัน แตกต่างกันตรงไหนก็คือ ดูฝั่งซ้ายก่อน เดี๋ยวคุณครูจะเปิด ตัวชี้นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะคือการรีไซเคิลค่ะ นะคะการรีไซเคิลก็คือการนำสิ่งของนะคะที่เหลือใช้ต่างๆมาผ่านกระบวนการแปรรูปให้เป็นวัสดุใหม่ค่ะ จึงจะสามารถนำกลับมาใช้ใหม่อีกครั้งได้ ส่วนการ reuse การ reuse ก็คือการนำสิ่งของเหลือใช้นะคะกลับมาใช้ใหม่โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆเลย นักเรียนจะเห็นว่า ความแตกต่างเขาก็คือการผ่านกระบวนการ ถ้าเป็นการรีไซเคิลจะต้องผ่านกระบวนการแปรรูปเพื่อให้ได้เป็นวัสดุใหม่ขึ้นมา แล้วจึงจะสามารถนำกลับมาใช้ได้อีก ในการ reuse การ reuse คือการนำสิ่งของเหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ได้เลย เช่น ถุงพลาสติก ถุงพลาสติกเป็นการสามารถนำมา reuse ได้ ก็ พอเราซื้อของมาใช่ไหมคะ เราก็จะได้ถุงพลาสติกมา ก็คือถุงหูหิ้วแบบนั้นแหละ เสร็จแล้วเราก็ยังพอเราซื้อของเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้าน เราก็ยังสามารถนำถุงพลาสติก ที่เราได้มากลับไปใส่ของอย่างอื่นได้อีกนะคะ หรือเป็นการใช้กระดาษ A4 1 แผ่น แต่เราใช้ไปแค่หน้าเดียว เราก็สามารถนำกระดาษ A4 ตรงนั้นมาเป็นกระดาษ reuse ได้นั่นเอง ก็คือใช้อีกด้านหนึ่งที่ยังไม่ได้เขียนนะคะ
ตรงนี้นะคะแก้วตรงนี้ต้องผ่านอะไรไหมคะ
ไม่ต้องผ่านอะไรเลย สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยทันทีเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นการรีไซเคิลหรือการแปรรูปกลับมาใช้ใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการ ตัวอย่างของถังขยะนะคะ ซึ่งถังขยะก็มีหลากหลายสีเลยค่ะนักเรียน สีของถังนะคะเขาก็จะแบ่งออกเป็นสีตามการใช้งานแต่ละประเภทค่ะ และสีของถังแต่ละชนิดนะคะ ก็จะ เขาเรียกว่าเป็นการที่ มีความหมายแตกต่างกันค่ะ หรือว่าเป็นการนำไปใช้ประโยชน์ที่มีความแตกต่างกันนั่นเอง ซึ่งถังขยะจะแบ่งออกเป็น4สีค่ะนะคะ4สี4ประเภท และถังขยะแต่ละสีก็จะมีความหมายแตกต่างกัน สีแรกนะคะก็คือสีเขียวตรงนี้ชัดเจนเลยขยะอินทรีย์นะคะ หรือว่าขยะมูลฝอยที่เน่าเสียและสามารถย่อยสลายได้เร็วนั่นเองนะคะ เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือนำไปใช้ในการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์ ปุ๋ย หรือน้ำหมัก หรือก๊าซชีวภาพนั่นเองค่ะ ส่วนสีเหลืองนะคะ สีเหลืองก็จะเป็นขยะมูลฝอยที่สามารถนำมารีไซเคิลหรือว่าขายได้นะคะ ใช้ประโยชน์ก็คือเป็นการนำไปเข้ากระบวนการรีไซเคิลเพื่อผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ขยะที่เราจะทิ้งในสีเหลืองตรงนี้นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นกระดาษหรือพลาสติกและโลหะนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ มีสีแดงกับสีฟ้า ซึ่งสีแดงนะคะก็จะเรียกว่า แต่บางที่ก็จะเป็นถังขยะสีเทา ฝาสีส้มอย่างนี้นะคะ ก็จะเรียกว่าขยะอันตราย หรือว่า ขยะมูลฝอยนะคะ ที่มีอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม นะคะ ก็จะกำจัดโดยวิธีการกำจัดของเขาก็คือเป็นการ ปรับเสถียรนะคะ หรือว่าเป็นการฝังกลบนะคะ หรืออาจจะเป็นการกำจัดโดยระบบเตาเผานะคะ ซึ่งขยะตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นขยะอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ มี ไม่ว่าจะเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์นะคะ หรือว่าขวดยาถ่านไฟฉาย กระป๋องสีสเปรย์ กระป๋องยาฆ่าแมลง หรือภาชนะบรรจุสารอันตรายต่างๆค่ะ และ ถังสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นถังขยะสีฟ้า ก็คือขยะทั่วไปนะคะ เป็นขยะมูลฝอยที่สามารถย่อยสลาย ที่ไม่สามารถย่อยสลายได้นะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นพิษ แล้วก็ ไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิลด้วยค่ะ จะมีวิธีการจัดการโดยการนำไปฝัง ยังหลุมฝังกลบนะคะ หรือเข้าเตาเผาขยะนั่นเอง อย่าลืมทิ้งขยะให้ถูกกันด้วยนะคะ ขยะในแต่ละประเภทก็ จะ บางประเภทก็ไม่ควรที่จะทิ้งในขยะทั่วไป หรือถังขยะสีฟ้านะคะ ซึ่งเวลาเขาเก็บไปเขาก็จะได้รู้ว่าเอ้ยขยะตรงนี้มันเป็นขยะอันตรายนะ วิธีการเก็บของเขาก็จะได้เป็นการเซฟด้วย หรือว่าวิธีการกำจัดของเขาก็จะได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เราต้องช่วยกันนะคะ อย่าให้แค่คนที่เขามีหน้าที่ตรงนี้ทำ ซึ่งถ้าเราช่วยกันเขาก็จะได้ save ตัวเอง save เวลา แล้วก็จะมีวิธีการจัดการที่มีความเหมาะสมนั่นเองค่ะ ต่อไปจะเป็นคำถาม ค่ะสำรวจของเหลือใช้ในโรงเรียนหรือที่บ้านนะคะ สำรวจของเหลือใช้ในโรงเรียนหรือที่บ้านนะคะ อันนี้เป็นข้อที่1 ข้อที่2ก็คือออกแบบของเล่นหรือของใช้ที่จะสร้างนะคะ และข้อที่3ก็คือการรีไซเคิลและการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ นักเรียนคะ ข้อแรกเลยนะ เดี๋ยวคุณครูจะทำแล้วก็เฉลยให้ฟังเลยนะ ก็คือ ในบ้านของเรามีอะไรบ้างที่เรา ใช้ เป็นของเหลือใช้ที่เราเหมือนกับ ใช้แล้วมันยังแบบ ของเหลือใช้อะลูก ก็คือเป็นการที่เราใช้แล้วมันยังสามารถนำไปใช้ได้ต่อใช่ไหมคะ หรือว่าอาจจะสามารถมีประโยชน์ไปทำในสิ่งต่างๆได้อีก อย่างของคุณครูของเหลือใช้ก็คือ ขวดน้ำของครูขวดน้ำนะคะ คุณครูก็จะนำขวดน้ำไป เป็นกระถางต้นไม้ หรือคุณครูก็จะเอาไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม หรือเป็นน้ำยา ล้างจานที่เป็นถุงๆมา แล้วคุณครูก็เทน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือน้ำยาล้างจานลงไปในขวด แล้ววิธี วิธีการใช้ก็แค่เปิดฝาแล้วก็เทได้เลย อันนี้ก็จะสะดวกมากๆเลยนะคะ เห็นไหมว่าขวดน้ำก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายเลย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการหรือวัตถุประสงค์ของเราด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนข้อที่2ก็คืออย่างเช่น ขวดน้ำสามารถออกแบบของเล่นหรือของใช้ที่จะสร้าง หรือของใช้ที่เราจะทำได้อย่างไรก็เมื่อกี้เลยคุณครูบอกว่า ขวดน้ำคุณครูสามารถเอาไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มได้ถูกต้องไหมคะ อันนี้ก็เป็นของใช้ของคุณครู1ชิ้นและ ส่วนการรีไซเคิลและการนำกลับมาใช้ใหม่ การที่คุณครูนำขวดน้ำไปใช้แบบนั้น ก็เป็นการ reuse หรือว่าการนำกลับมาใช้ใหม่นั่นเอง เพราะว่า ในการที่คุณครูนำมาใช้ประโยชน์นะคะ หรือว่านำกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือเป็นการที่คุณครู เอาขวดน้ำที่คุณครูทานเสร็จแล้วก็ไปเท เอาน้ำยาปรับผ้านุ่มไปเทได้เลย โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการใดๆเลย ก็สามารถใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มของคุณครูได้แล้ว แบบนี้ไม่ผ่านกระบวนการใดๆเลย ก็จะเป็นการนำกลับมาใช้ใหม่หรือการ reuse นั่นเองนะคะ เท่านี้เลยง่ายมากๆนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองฟังคลิปวิดีโอของคุณครู แล้วลองตอบคำถาม3ข้อนี้ให้มีความเชื่อมโยงกัน ไม่ต้องส่งให้คุณครูนะคะ รบกวนผู้ปกครองฟัง เป็นคุณครูแทนเนาะให้ฟังลูกๆนะคะ ให้เขาคิดเองและทำเองนะคะ ให้ฟัง ขอแค่คนละ1ข้อพอ1สิ่งของพอ อะไรก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระป๋องนมข้น แกนกระดาษทิชชู่ หรือว่าจะเป็นกล่องนม ถุงพลาสติก ถุงขนม ฝาขวดน้ำอะไรเงี้ยได้หมดเลย แต่ให้เขาสามารถคิดเองได้ ก็คือสามารถออกแบบหรือว่าสามารถ ให้เขาแยกแยะให้ได้ว่าการรีไซเคิลกับการนำกลับมาใช้ใหม่มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ค่ะนักเรียน ซึ่งตรงนี้เนาะก็คือ การนำวัสดุกลับมาทำเป็นวัตถุในการใช้งานตามวัตถุประสงค์เนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่กับ วัตถุประสงค์ของเรา แล้วก็ขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของวัสดุชนิดนั้นๆด้วย ค่ะสำหรับเรื่องนี้เนาะคุณครูก็อยากจะเน้นในเรื่องของการรีไซเคิลและการนำกลับมาใช้ใหม่ หรือเป็นการ reduce นั่นเองให้นักเรียนแยกให้ออกนะคะ เดี๋ยวครั้งถัดไปนะคะ คุณครูจะมาถามในหัวข้อการรีไซเคิลและการ reduce นะคะ ค่ะ ซึ่งนักเรียนหลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องนี้ไปนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าวัสดุต่างๆนะ บางอย่างที่เราคิดว่าเขาแบบเอ้ยทิ้งไปก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ย คือแบบก็ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์อะไรอีกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ อะไรประมาณนี้ค่ะ อย่างเช่นแบบ ก็ อย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไรกล่องใส่ขนมเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นกล่องพลาสติกเนี่ยเราก็ยังสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกนะ อันนี้เป็นการเห็นคุณค่าของวัสดุด้วยนะลูก เห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆนะคะ เราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นกระดาษชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรเงี้ยเราก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ ค่ะ หลังจากที่เรียนบทนี้ไปเนาะอาจจะทำให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้เห็นคุณค่าของวัสดุต่างๆ มากขึ้น และก็ได้มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ในการออกแบบของเล่นหรือของใช้ที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ นักเรียนคะอย่าลืมนะ สิ่งของทุกชนิดมีประโยชน์ในตัวของเขาหมดนะคะ และเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้เกือบทั้งหมดเลย และที่สำคัญรู้แล้วนะถังขยะแต่ละสีมีความหมายแตกต่างกัน อย่าลืมทิ้งขยะให้ถูก ให้ทิ้งขยะแต่ละประเภทให้ถูกด้วยนะคะ ตามถังขยะที่เขามีสีแยกให้เราเนาะ ถูกประเภทถูกสีก็จะดีต่อเราและ ทุกๆคนด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวคุณครูจบแค่นี้เนาะไม่มีการบ้านนะคะ แต่ครั้งถัดไปนะ เตรียมตัวเลย คุณครูจะสุ่มเรียก เกี่ยวกับการรีไซเคิลและการนำกลับมาใช้ใหม่หรือว่าเป็นการ reduce และสีของถังขยะในแต่ละประเภทนะคะ ซึ่งคุณครูก็อาจจะมีการทำข้อสอบ อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะทบทวนก็สามารถดูได้ตั้งแต่หน้าที่ 74 ถึงหน้าที่ 77 เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถดูซ้ำได้เลยสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แต่สำคัญเคลียร์งานให้ครบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ